ปรับอากาศขบวนที่11จากกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่นะครับ ขบวนที่11นะครับผู้โดยสารที่มีตัวแล้วกรุณาขึ้นขบวนรถที่เรียบร้อยนะครับ ขบวนรถที่จอดด้านหน้าสถานีชุมทางบางซื่อขณะนี้เป็นขบวนด่วนพิเศษอิสระปรับอากาศขบวนที่11จากกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่นะครับ ขบวนเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางเขน และสถานีหลักสี่เป็นสถานีต่อไปนะครับ ขบวนที่11นะครับกรุณาขึ้นขบวนรถที่เรียบร้อยนะครับ โปรดทราบ ขบวนรถเที่ยวเคลื่อนเที่ยวต่อไปนะครับจะเป็นขบวนด่วนพิเศษนครพิงค์จากเทพปลายทางเชียงใหม่ขบวนหนึ่งนะครับ ขบวนเที่ยวเคลื่อนเที่ยวต่อไป